ฟูตั้งใจว่าจะตัดคลิปนี้เนี่ยมาให้ทุกคนดูตั้งแต่ สามสี่ วันที่แล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวงานมันจะจบแล้ว แต่ปัญหาก็คือฟูขี้เกียจมากๆเลยนะคะฟูเอาชนะความขี้เกียจของตัวเองไม่ได้เลยฟูก็เลยไม่ได้ตัดคลิปนี้มาให้ทุกคนดูนะคะ จนตอนนี้เนี่ยจะถึงงานวันสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนคือวันที่ถ่ายเนี่ยเป็นวันที่
ก็
ยี่สิบแปด ธันวาคมนะคะ ทุกคน แต่ตอนนี้เนี่ยวันที่ฟูอัดเนี่ยวันที่สองแล้วนะคะ ก็คือไม่ค่อยดองเลยสิ่งที่ไม่ได้ไปต่อในปี
สิ่ง
สองพันยี่สิบหก ก็คือความขี้เกียจค่ะทุกคนฟูจะต้องกำจัดความขี้เกียจนี้ออกจากหัวได้แล้วแต่บทนะคะเลยไม่ได้บอกเลยว่าทำอะไรนะคะ
เอา
คลิปนี้เนี่ยฟูก็จะพาทุกคนไปที่งานปีใหม่ม้งบ้านปังอุงนะคะ ไปเดินตระเวนกลางคืนนี่แหละ เป็นคลิปตามใจหลานมากๆเลยนะคะ ก็คือไปถึงเนี่ยนางบอกอยากเล่นสไลเดอร์ springboard แต่ยังไงคะนางเด็กเกินเล่นไม่ได้นะคะเปลี่ยนมาเป็นตักปลา
ก็เลย
ตักปลาก็ไม่ใช่ง่าย ๆนะคะ เสียเงินไปประมาณร้อยกว่าบาทนะกว่าจะได้ตัวสองตัวให้หลานนะคะทำกิจกรรมหลายอย่างมากเลยนะคะ
ค่ะ
ทุกคนทั้งพานางไปตักไข่ด้วยตักอันแรกไปอยากจะได้อันที่สองก็ต้องจับกันเลยทีเดียวไปยิงปืนค่ะแต่บอกก่อนว่าทุกกิจกรรมนี่คือฟูไม่ได้ทำเลยนะคะ
ไป
ก็คือคนอื่นทำแล้วฟูก็ถ่ายอย่างเดียวเพราะว่าไม่ถนัดเลยค่ะทุกคนเด็กอ้วนอย่างเรานะคะ
นะ และ
พอทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้เสร็จเราก็จะต้องเติมพลังใช่ไหมคะ ก่อนกลับเนี่ยขอแวะไปซื้อยำก่อนค่ะทุกคน คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ มีต่อคลิปหน้าแน่นอนค่ะ รอชมกันได้เลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย